กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับวันนี้ผมหมีพุทธสยามนะครับก็มีพระเครื่องดีๆปีลึกแต่ไม่ลึกลับนะครับมานำเสนอนะครับรวมถึงให้พี่ๆทุกท่านได้ร่วมกันศึกษาอีกเช่นเคยนะครับ พระเครื่องที่เราเห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นพระเครื่องนะครับ ชื่อดังของพระเกจิคณาจารย์ของเมืองเพชรบุรีนะครับ เรียกว่าพระพิมพ์เล็บมือรัศมีของหลวงปู่อินทร์วัดยางนะครับส่วนในเรื่องราวของประวัติของหลวงปู่อินทร์วัดยางนั้นสามารถไปสืบค้นหากันได้ใน Google นะครับ ท่านเป็นพระอริยสงฆ์ที่มีความเมตตาสูงนะครับแถมยังเป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังนะครับ รวมถึงเป็นพระที่ได้รับความนับถือจากหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐด้วยนะครับ พระชุดนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับผมก็จะมาอธิบายและเล่าเรื่องให้ฟังนะครับในคลิปนี้นะครับ พระชุดนี้นะครับมีมวลสารนะครับเป็นผงพุทธคุณของหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับ พระเกจิยุคเก่านะครับที่มีชื่อเสียงเลยนะครับของจังหวัดเพชรบุรีนะครับและก็ยังมีส่วนผสมของพระบางขุนพรหมกรุใหม่ที่แตกกุเมื่อปีพ.ศ. 2500 นะครับเป็นส่วนผสมนะครับ พระเครื่องชุดนี้นะครับก็จัดสร้างขึ้นในยุคต้นๆนะครับ อยู่ในช่วงคาบเกี่ยวปี 2500 นะครับ ดูเนื้อหามวลสารนะครับถ้าองค์ไหนมีสภาพการเขาเรียกว่าใช้สัมผัสบ่อยๆนะครับ เนื้อก็จะค่อนข้างที่จะ จัดจ้านเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นพระเครื่องที่ราคายังไม่แพงนะครับ ก็ถ้าไปพบเจออยู่ตามสนามพระนะครับก็จะอยู่ประมาณหลักร้อยกลางๆนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับมือขายนะครับบางคนก็ขายหลักพันต้นๆนะครับ เนื้อหาสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นพระดีอีกหนึ่งรุ่นที่ผมอยากแนะนำนะครับส่วนตัวเนี่ย ผมก็เช่าเก็บนะครับ ไว้หลายองค์อยู่เหมือนกันนะครับ ก็ยังมีเป็น พิมพ์สมเด็จก็มีนะครับสมเด็จฐานบัวนะครับแต่ผมชื่นชอบศิลปะนะครับพิมพ์ทรงของพิมพ์เล็บมือ นะครับ มีเอกลักษณ์สวยงามดี เนื้อหาจัดจ้านนะครับ บางองค์เนี่ยถ้าเราส่องดีๆนะครับก็จะ พบเจอเศษส่วนของพระกุบางขุนพรหมนะครับ ก็เป็นพระเครื่องที่เขาเรียกว่าราคายังไม่แพงมากนะครับแต่ว่าเรื่องพุทธคุณนะครับ ถึงเรื่องมวลสารนี่ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ พระเครื่องชุดนี้นะครับ ก็ถ้าไปพบเจอที่ไหนนะครับ ก็ไม่ควรพลาดนะครับ ครับ ก็ฝากติดตามกันนะครับว่าในคลิปวิดีโอต่อไปทางผมจะนำพระเครื่องดีๆ ราคาไม่แพงนะครับ มานำเสนอในครั้งหน้าเป็นพระเครื่องอะไรนะครับ ในคลิปวิดีโอชุดนี้ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ